สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีพระจงอางศึกนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ พิธีใหญ่ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงปู่เสกนะครับ และเกจิอีกหลายๆรูปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับนะครับ ตรงองค์นี้หน้าตาติดคมชัดมากนะครับ ผมจะแนะนำวิธีดูเหมือนเดิมนะครับ ต้องต้องมีตัวจริงก่อนนะครับ แล้วก็จำพิมพ์ทรง นี่ครับ ตาเจดีแบบนี้มีแค่แบบนี้ แบบเดียวนะครับ เจดีเป็นแบบนี้แบบเดียวนะครับ ดูครับ บางองค์ก็เห็นชัด บางองค์ก็เห็นไม่ค่อยชัดเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ตาเจดีนี่ เดี๋ยวเริ่มดูทีละองค์นะครับ ต้องศึกษาจากองค์จริงนะครับ พวกนี้ นี่องค์นี้หน้าตาติดคมชัดนะครับ มีปีหนึ่งศูนย์กับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์กับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับ อันนี้เป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับ ดูนะครับ หน้าตาติดคมชัดตรงนี้สวยมากครับ ปกติเจอแต่หน้าไม่ค่อยติดนะครับ ครับจำเจดีนะครับ เนี่ยครับ เจดี และส่วนมากนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมี รอยนิ้วมือติดนะครับ แต่ องค์นี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยหลักๆเลยครับจำเจดีให้แม่นๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เจอผมเจอก็เก็บ เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็เอามาแบ่งพี่ๆ องค์นี้ก็หน้าตาสวยมากเลยนะครับ ติดคมชัดนะครับ ดูครับนี่ครับ เจอเจอบ่อยแต่หน้าตาไม่ค่อยติดนะครับ ถ้าเจอติดๆผมก็รีบคว้าก่อนเลย จำเจดีให้แม่นๆเนี่ยครับ มีรอยนิ้วมือครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ นี่ หลักๆเลยจำเจดีครับ ถ้าหน้าไม่เห็น เขาโค้งหน้าไม่เห็นก็ดูเจดีนะ หลักๆดูเจดีเลยครับ ดูเนื้อให้เก่าๆแบบนี้ครับ ดูเนื้อให้ถึงปีสองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ดประมาณนี้ครับ นี่หน้าครับพอสวยอยู่ครับ เนื้อดำนี่เจดีนี่ นี่มีรอยนิ้วติดบางๆครับ พระจงอางศึกหรือพระอู่ทองออกศึกนะครับ ดู ดูความคมชัดนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ เดี๋ยว วันไหนเจอพิมพ์อื่นเดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกนะครับ พระอู่ทองออกศึก นี่ องค์สององค์นี้หน้าตาติดสวยเลยครับ นี่ก็ตาติด นี่ครับหน้าตาก็พอติดนะครับ มีมาสี่องค์นะครับ พระดีพิธีใหญ่ครับ ดูความเก่าครับนะครับ ความเก่าของเนื้อดูครับ เมื่อกี้ผมให้ดูขอบข้างยังได้ดูขอบข้างนี่ ประมาณนี้นะครับ สององค์นี้สวยมากเลยนะครับหน้าตาติดจมูกปากติดนะครับ เก่า ดูแบบนี้เก่าดูง่ายครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้ ลายนิ้วมือติดชัด ดูว่า ดูความสวยขององค์พระ โอเคครับ วันนี้มีมาให้ชมแค่นี้นะครับใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ